ครับแก้ให้ละ
ได้ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันสักนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะทั้งฝุ่นควันเชื้อโรคก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลยการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียถือเป็นทางเลือกที่ดีมากทีเดียวฉีดใหญ่เลยนะคะ
อืม
ดี
พี่มดค่ะ
มันดีจริงๆ
จ้ะอย่างผลิตภัณฑ์ Kincare ค่ะคุณขาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่มีสารสกัดจากไม้ไผ่ค่ะช่วยบำรุงผิวมี antioxidant ก็ซึ่งบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะคะเขามีผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยอย่างตัวนี้เนี่ยพี่มดดำฉีดอยู่นี่นะคะ
อืม นี่สเปรย์น้ำแร่
Kincare สเปรย์น้ำแร่นวัตกรรมใหม่มีส่วนผสมของ Essential Oil ด้วยมีสารสกัดจากไม้ไผ่ธรรมชาติช่วยลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียสาเหตุที่ทำให้เกิดสิวถ้าใช้คู่กับเซรั่มบำรุงผิวหน้าเนี่ยก็จะแลดูแบบเนียนนุ่มนะคะดูอิ่มน้ำช่วยกระชับรูขุมขนลดเรือนริ้วรอยใช้ก่อนหรือหลังแต่งหน้าก็ได้ค่ะก็จะช่วยทำให้เครื่องสำอางนั้นติดทนนานหรือ ฉีดระหว่างวันก็ได้นะคะช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะฝุ่นควันสินค้าคุณภาพไร้สารเคมีใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วย
ครับผม อืม
อืม มันจะรู้สึกผ่อนคลายน้อง
ครับผม
แล้วคุณลองดูมันจะแตกต่างจากอื่นสเปรย์น้ำแร่ทั่วไปคืออะไรไหมมันจะมีกลิ่นสมุนไพรอ่อนๆแบบ
เย็นๆเนาะ อ๋อ
อ่า
ขอลองหน่อย
ธรรมชาติเลยล่ะ
ถูก
ฉีดแล้วเนี่ยสังเกตนี่คือฉีดเข้าไปเลยเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวได้เลยนะฮะแล้วก็ใช้ดีจริงๆเลยนะครับอีกตัวหนึ่งที่เขาบอกขอแนะนำเลยคือ
ใช่
Kincare Healthy Hair Shampoo
ค่ะ
ครับผม
ตัวเองได้มีโอกาสใช้ละเขาบอ
อืม
โอ้
กว่าดี
อืม
มันจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติจากประเทศเกาหลีถึงสิบเอ็ดชนิดเลยนะฮะ
อ่าฮะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยจุดหลักของเขาคือยังมีสารสกัดจากไม้ไผ่
ค่ะ
ครับผม
มี antioxidant นะฮะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย
อืม
มันบำรุงเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะเนี่ยในตัวเนี้ยเอาจริงๆไม่ต้องง้อครีมนวดผมเลย
อืม
จริงจริง
นี่
ไม่ต้องง้อครีมนวดผมเลยจะทำให้ผมของคุณเนี่ยนุ่มหวีง่ายไม่พันกันนะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยลดการหลุดร่วงของเส้นผมด้วยตัว
อ
ใช่แล้ว
นี้คือเด็ดจริง
ืม
ถูกต้องครับผมหาซื้อได้แล้วนะฮะที่ Shopee Lazada แล้วก็ เจ ดี นะ Central นะครับผมพิมพ์คำว่า Kincare ครับ K I N C A R E นะครับผมหรือที่
อืม
ไลน์ แอดนะฮะ Kincare ที่มีแอดข้างหน้านะครับสอบถามข้อมูลผลิตภัณฑ์นะฮะได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับผม
ตัวนี้ดีจริงๆถูกคุณแต่งหน้าเสร็จ
ไม่เพิ่งเห็นว่าหน้าตัวเองวาวมากในกล้อง
นี่ฉีดปุ๊บนี่อยากกินข้าวหลามเลยเนี่ย
นี่